วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire กันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเกมเมอร์นะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
มาดูกันนะครับ ผมจะเล่นกับเด็กข้างบ้านนะครับ
และตอนนี้เราก็จะเล่นกับพี่ข้างบ้านนะครับตอนนี้เรากำลังรอพี่เขาอยู่นะครับเรารอให้พี่เขาเชิญอยู่นะครับ เราดูก่อนว่าพี่เขามายัง พี่เขายังไม่มานะครับ
อันนี้ ผม เล่นเครื่องแม่นะ แต่ว่าเอารหัส
พี่เขายังไม่มาพี่เขายังไม่มา
แต่ว่าเอาอันนั้นตัวเองมาใส่นะฮะ Facebook ตัวเองนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ารหัสผมจะเป็นยังไงนะครับ มาดูรหัสพี่กันนะ
ตอนนี้เหมือนพี่เขายังไม่มา
มาดูรหัสพี่นะ
ตอนนี้พี่เขา เหมือนไม่อยากมาครับ
รหัส พี่เขาโหด
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รหัสผมโหดนะ ไม่รู้ว่าโหดหรือไม่โหดนะ ก็มาดูได้นะ
พี่เขา stream เกมพร้อมกับผมนะครับพี่เขา stream เกมผมก็ stream เกมนะครับไม่ต้องกลัวหรอกว่าผม ไม่ต้องกลัวหรอกว่าผมคุยกับใครนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสียงอะไรนะครับ
เนี่ยครับ ถ้า
ก็เสียงพี่ข้างบ้านผมนั่นเองนะ แต่ว่าโคตรไกลกว่าจะไปกันได้ ไอ้ฮีฮีฮี
นี่นะครับ
อะไรแม่
รหัสนี่นะ
ตอนนี้พี่เขามานะครับรอพี่เขาเจอนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวพี่จะปรับมาตรฐานก่อนนะ แล้วก็ลบอันนี้ก่อน อย่าเพิ่งเชิญนะครับ
ใช่ไหม
รหัสที่ เลี้ยวนะครับ ขอปรับปรุงก่อนนะแป๊บเดียว นี่ครับ
เมื่อกี้ผมไปกินขนมมานะครับ
พี่เสร็จแล้วครับ ผมจะไปตบลิโอโลในโซนครับ
พี่เขาเชิญมานะครับ โซนฟรีสไตล์ด้วย
ไปครับ จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวจะตบให้กระเด็นเลยครับ มาดูกันนะครับ
อ่ะ มาเลย
ผมโหดกว่าเยอะเลยครับ ก็มาดูกันนะว่าใครจะโหดกว่ากัน
ขนมโคตรอร่อยเลย
เฮ้ย อย่ามานั่งหลังพี่นิชา
มา
ดิงเด่นดีเซิร์ตหรือซองควงครับ
แล้วแต่คนอยากเล่นไม่ต้องพูดหรอก
ซองควงกับดีเซิร์ตดีกว่าครับ
ไม่ต้อง
ซองควงกับดีเซิร์ตครับ
แต่ผมชอบปืน นี่มีสองกระบอกนี่ แล้วก็เลือกตรงนี้ด้วย
เขาโกงพี่อะครับน้องๆ พี่จะเข้าแล้วนะ
เข้าไปเลยพี่ป้าเข้ามาเลย อ่ะ พี่เบิร์ดพี่ป้าเปิดลำโพงอยู่
ไม่เปิดครับ พอดีไม่อยากเปิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห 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 เกิดมาเขายัดเลยครับ ปาปุ่มก่อนครับ พอดีปุ่มเริ่มไม่ถนัดแล้วครับ ก็ยิงไปก่อน พี่ยิงไปก่อนก็เลยกัน ให้ยิงไปก่อนก็เลยกัน อยู่ไหนอะครับ อยู่ไหนอะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ถนัดเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร ก็ยังดีวะ ก็ยังดีอะ
รู้ไหมว่าผมเอารองเท้ามาจากไหนผมซื้อรองเท้า IUOK มานะครับ
เปิ ง เปิง อ้าว คนนี้เขาขี้ร้านนะ โอ้โห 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 แม่ง
มาตอนนี้ครับ โอ้ย
อะไรครับ มาสะบัดทำไมครับ
อ้าวพี่ฟื้เดี๋ยวเจอผมตบนี่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เตะไปดิ
แอกโอ้แตกเหมือนกันครับ แตกออกจากเฮ้ย โอ่ง
ผมเห็นบางคนนะครับ
โอ่ง
อู้ใครยิงผมใครยิงผม ไม่ขวาผมป้นเนี่ย
ขวาผมปะเนี่ย
ผมก็ไม่ใช่ผม พี่ฟ้าอยู่ไหนเอ่ย
พิซซ่า
อยู่ไหน
โหโหโอ้โหโอ้โห เขาเข้ามา แมงโร
รีเฟอร์ไปที่
ครับ
ปั๊ม ว่าพี่เขา
ถนัดมากครับ
ขนาดจะเอา
ขนาดจะเอา
ไปอยู่
ว่าตรงกันเลยนะครับเล็กลงนะครับ
ครับ
เออ เออ นั้นผมขอออกก่อนนะครับจะปอพี่ออก
เหมือน
รู้สึกว่าโคตรแม่กระตุกโคตรกระตุกอะตอนนี้ตุกจริงยังตุกอะ
ตอนนี้พี่เขาออกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่เขาออกแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เหมือนเครื่องพี่เขามันกระตุก
มันเหมือน พี่เขามันกระตุกอะ
ไม่ได้กระตุกนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่ามัน
มันอะไรพี่ฟ้า
โอ้โห ผมรู้สึกจริงๆนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ คือแบบ
อ๋อตอนนี้
โอ้โห
มันผมเห็นใครสัก